สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้นักเรียนมาพบกับ Kru Gift คนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru Gift ก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องอะไรคะ เรื่องกลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปดูว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆเนี่ยมีการอาศัยร่วมกันหรือมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูนะคะคุณ Kru Gift คิดว่านักเรียนก็คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตนั้นก็ต้องสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตด้วย ทีนี้สิ่งไม่มีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีการอาศัยอยู่รวมกัน โดยแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นเราจะเห็นได้จากอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ทีนี้ในแหล่งที่อยู่อาศัยของเรานะคะ จะมีอยู่สามประเภทนะคะ แหล่งที่อยู่อาศัยอะไรบ้างนะคะ หนึ่งคือดินนะคะ ดินสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคน พืชสัตว์นะคะ ใช้ดินเนี่ยในการเป็นที่อยู่อาศัย คนใช้ดินเนี่ยปลูกสร้างบ้านเรือนนะคะ อยู่ ส่วนสัตว์นะคะ ก็ใช้ดินในการ หลบเป็นที่อยู่อาศัยเช่นไส้เดือนมดนะคะ ซึ่งนักเรียนเรียนมาแล้ว และอย่างพืชนะคะ พืชอาศัยดินนะคะ โดยดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินนะคะ ในการสร้างอาหารนะคะ พืชก็จะเอา ดินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้สองแหล่งที่อยู่ที่สองนะคะ ก็คือน้ำนะคะ นักเรียน น้ำเป็นแหล่งที่อยู่ของใครบ้าง ของคนได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ นักเรียน น้ำไม่ใช่แหล่งที่อยู่ของคนนะคะ น้ำเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชหรือสัตว์บางชนิด พืชก็ไม่ได้หมายความว่าพืชทุกชนิดนะคะ พืชก็เป็นพืชน้ำนะคะ เช่นสาหร่าย ดอกบัว ผักกระเฉด ผักบุ้งนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าเป็นสัตว์นะคะ ก็คือสัตว์น้ำไม่ใช่สัตว์ทุกประเภทนะคะ สัตว์น้ำเช่นอะไรบ้าง ปลาหอยปูกุ้งนะคะ สัตว์เหล่านี้จะต้องอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ต่อไปป่าไม้ ป่าไม้คนอยู่ในป่าไม้ได้ไหม คนอาศัยอยู่ในป่าไม้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ นักเรียน คนไม่สามารถอาศัยอยู่ในป่าไม้ได้ แต่ไปพักผ่อนได้ไหม ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยก็จะต้องเป็นของพืชกับสัตว์นะคะ ทีนี้พืชก็คือเป็นพืชที่อยู่ในป่านะคะ แล้วก็สัตว์ที่เป็นสัตว์ป่านะคะ สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นแมวของเราเอาไปไว้ใน ป่าไม้ได้ไหมไม่ได้นะคะนักเรียนอ่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตมีดินมีน้ำมีป่าไม้แล้วแหล่งที่อยู่ต่างๆเหล่านี้สัมพันธ์กันอย่างไรกับสิ่งมีชีวิตอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทีนี้มันมีความสัมพันธ์อย่างไรนั้นนะคะการที่มันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในแหล่งที่อยู่ต่างๆแน่นอนมันต้องสัมพันธ์เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตต่อการดำรงชีวิตในด้านไหนบ้างทีนี้นักเรียนมาดูเลยด้านอะไรบ้างนะคะด้านที่หนึ่งเขาเรียกมันว่าด้านความสัมพันธ์ในแหล่งที่อยู่อาศัยซึ่งเมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วว่าแหล่งที่อยู่อาศัยมีดินมีน้ำมีป่าไม้ใช่ไหมคะตัวอย่างเช่นเสืออาศัยอยู่ในป่า อ่านกอาศัยอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะต่อมา ช้างก็อาศัยอยู่ในป่านี่ก็คือความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะต่อมาผึ้งทำรังบนต้นไม้ผึ้งก็อาศัยอยู่ในบนต้นไม้หรืออยู่ในป่าใช่ไหมคะต่อมาค่ะเป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารเป็นแหล่งอาหารยังไงโดยที่สิ่งมีชีวิตมีความสัมพันธ์กัน คือนกกินปลาเป็นอาหารแปลว่า นกเป็นสิ่งมีชีวิตปลาเป็นสิ่งมีชีวิตเห็นไหมคะว่ามีความสัมพันธ์กันใช่ไหมคะโดยนกก็ต้องล่าเหยื่อก็คือกินปลาเป็นอาหารถ้านกไม่กินปลานกก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดนะคะนกก็จะตายแล้วก็สูญพันธุ์ไปนะคะอ่ะต่อมาเสือกินกวางเป็นอาหารเสือกินกวางเป็นอาหารแน่นอนค่ะเพื่อความอยู่รอดใช่ไหมคะ หรือกบกินตั๊กแตนนะคะนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ด้วยกันอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะต้นหญ้าดูดน้ำและอาหารดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินใช่ไหมคะก็คืออาหารของพืชนั่นแหละค่ะทีนี้พืชก็คือต้นหญ้าเนี่ยเขาจะต้องดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินนะคะซึ่งแร่ธาตุจากดินนั้นดินเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะดินไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่พืชเป็นสิ่งมีชีวิตเลยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันโดยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูกวางกินหญ้าเป็นอาหารกวางจะไม่กินเนื้อสัตว์นะคะกวางจะกินพืช ทีนี้ความสัมพันธ์นี้ด้านอาหารก็คือ กวางเป็นสัตว์นะคะโดยที่กวางเนี่ยกินหญ้าเป็นอาหารแปลว่ากวางก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ที่มีความสัมพันธ์กับพืชนะคะและรูป นี้นะคะก็เป็นเสือกินกวางเป็นอาหาร ซึ่งเห็นไหมคะมันจะเป็นวัฏจักรหรือเขาเรียกว่าห่วงโซ่อาหารที่มีการกินกันเป็นทอดๆนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูในบทถัดไปนะคะทีนี้มาดูเสือกินกวางเป็นอาหารใช่ไหมคะซึ่งกวางก็เป็นสัตว์เสือก็เป็นสัตว์เป็นสัตว์ทีนี้มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสัตว์กับสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเป็นความสัมพันธ์ของ การสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนแน่นอนสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียนจะต้องมีการสืบพันธุ์ ถ้าสิ่งมีชีวิตไม่มีการสืบพันธุ์ก็จะเกิดการสูญพันธุ์แล้วก็ไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ในรุ่นรุ่นต่อต่อไปได้นะคะอ่ะทีนี้มีการแหล่งมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูว่าความสัมพันธ์ในด้านการเลี้ยงลูกอ่อนอย่างเช่นนกนะคะนกอาศัยต้นไม้ อาศัยต้นไม้นะคะเป็นแหล่งเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะเป็นแหล่งหลบภัยเป็นแหล่งให้อาหารเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยด้วยรวมไปถึงเป็นแหล่งสืบพันธุ์ด้วยนะคะเพราะว่านกนะคะบางทีก็อาจจะเกิดการสืบพันธุ์กันนะคะในระหว่างที่อยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นปลาหางนกยูงออกลูกเป็นตัวอยู่ในน้ำนะคะอาศัยสาหร่ายเป็นที่หลบภัยนะคะแล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนก็คืออยู่ในสาหร่ายจนลูกอ่อนโตนะคะเพื่อหลบภัยหลบภัยจากใครจากสัตว์น้ำที่มีลักษณะใหญ่เช่นปลาตัวใหญ่ที่จะมากินนะคะต่อมาค่ะกบกบจะมีการผสมพันธุ์กันและวางไข่ในน้ำ เห็นไหมคะว่านี่คือเป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งสืบพันธุ์นะคะเป็นแหล่งสืบพันธุ์ยังไงอ่ะทีนี้คุณครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของกบกบเนี่ยนะคะกบมีการสืบพันธุ์สืบพันธุ์อย่างไรกบสืบพันธุ์โดยการปฏิสนธิภายนอกนะคะนักเรียนปฏิสนธิภายนอกคืออะไรคือการที่ปล่อยอสุจินะคะออกมาข้างนอกแล้วก็ปล่อยไข่ออกมาข้างนอกเพื่อผสมกันอยู่ในน้ำซึ่งจากภาพที่นักเรียนเห็นด้านบนกบตรงนี้นะคะข้างบนสุดมือของคุณครูเลยก็คือตรงเนี้ยกบเนี่ยนะคะเขาจะมีการสืบพันธุ์โดยที่เขาเนี่ย จะไปกระตุ้นนะคะไปกระตุ้นยังไงตัวผู้ก็คือตัวอยู่ข้างบนนะคะตัวอยู่ข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีการ ไปกระตุ้นให้เพศเมียเนี่ยปล่อย รังไข่ออกมาแต่ก่อนที่เขาจะไปกระตุ้นให้เพศเมียเนี่ยตัวผู้เขาจะปล่อยเชื้ออสุจิออกมาไว้ในน้ำก่อนนะคะนักเรียนพอปล่อยเชื้ออสุจิไว้ในน้ำปุ๊บเนี่ยเนี่ยที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะคะที่เป็นจุดดำๆตรงที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะเขาก็จะ ไปขึ้นกระตุ้นตัวเมียก็คือไปรัดคอนะคะอันนี้คุณครูพูดพูดแบบภาษา ภาษาเล่นหยอกเล่นนะคะว่ากบมันก็กระโดดขึ้นไปนะคะแล้วก็ทำการบีบคอนะคะบีบคอแล้วก็บอกว่าเอ้าปล่อยไข่ออกมาปล่อยรังไข่ออกมาปล่อยออกมาปล่อยออกมาผสมฉันอยากมีลูกแล้วฉันอยากผสมพันธุ์แล้วนะคะ แล้วเสร็จแล้ว กบตัวเมียก็ต้องทนการบีบคอไม่ไหวนะคะก็เลยต้องปล่อยไข่ออกมานะคะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วนะคะก็คือว่าการที่ตัวผู้ขึ้นไปคือคือขึ้นไปกระตุ้นให้ตัวเมียนะคะเกิดการที่อยากสืบพันธุ์แล้วก็ปล่อยรังไข่ออกมาจากในท้องนะคะเพื่อทำการผสมพันธุ์กันข้างนอกนะคะ เมื่อผสมพันธุ์กันแล้วนะคะก็จะเจริญเติบโตเป็นลูกออสอยู่ในน้ำก่อนพอเมื่อเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมีขาก็จะขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก กบก็เลยจัดเป็นสัตว์ที่อยู่สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะอ่ะต่อมานักเรียนมาดูอันนี้เขาเรียกว่าเต่าทะเลนะคะเต่าทะเลนี้นักเรียนสังเกตเต่าทะเลจะวางไข่บนชายหาดซึ่งเต่าทะเลเนี่ยเขาอาศัยอยู่บน อยู่ในทะเลใช่ไหมคะแต่ทำไมเขามาอาศัย การวางไข่อยู่บนชายหาดเพราะว่าในทะเลนั้นอันตรายโดยที่เต่าทะเลถ้าเราจะแยกเต่าทะเลอาศัยน้ำทะเลเป็นที่อยู่อาศัย แต่ เป็นที่วางไข่หรือหลบภัยเนี่ยหรือเลี้ยงลูกอ่อนเนี่ยจะอาศัยอยู่บนดินนะคะโดยที่เต่าทะเลเนี่ยนะคะนักเรียนเขาจะเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ของเขาหรือเออขอโทษค่ะฤดูวางไข่ของเขาเนี่ยเขาจะ ใช้พายนะคะพายคือเหมือนปีกที่อยู่ด้านหลังของเขาเนี่ย พาโบกนะคะโบกสาขึ้นมาบนชายหาดนะคะโบกขึ้นมาแล้วก็ใช้พายเนี่ยตะกุยตะกุยนะคะตะกุยอะไรตะกุยทรายให้เป็นหลุม เป็นหลุมเข้าไปลึกๆเลยจากนั้น เต่าก็วางไข่นะคะพอวางไข่ปุ๊บเนี่ยโอ้เวลาเต่าวางไข่จะวางไข่ เยอะเป็นจำนวนมากหลายฟองเลยนะคะนักเรียนเอ่อเพราะว่าเต่าเนี่ยกว่าจะขึ้นมาวางไข่ได้ใช้เวลานาน สองถึงสาม ปีนะคะทีนี้เมื่อเต่ามันวางไข่เสร็จแล้วเต่ามันก็จะทำการเอ่อใช้พายของมันเนี่ย ตะกุยทรายเนี่ยปิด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 ไข่เพื่อป้องกันอันตรายหรือหลบภัยให้กับลูกของมันนะคะโดยที่มันจะต้องเอ่อใช้พายเนี่ย ปิดเอาปิดเอาดินปิดหลุมให้เนียนที่สุดจากนั้นเมื่อมันปิดแล้วมันก็จะลง ไปใช้ชีวิตอยู่ในทะเลซึ่งปล่อยไข่ไว้อย่างนั้นนะคะเมื่อไข่สมบูรณ์แล้วไข่ลูกเต่าเนี่ยก็จะ ออกมาจากไข่เองนะคะแล้วก็จะลงสู่ทะเลอันนี้คือ เป็นความสัมพันธ์ ที่ ใช้ในการสืบพันธุ์แล้วก็เลี้ยงลูกอ่อนนะคะ ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ด้านหลบภัย ด้านหลบภัย อย่างเมื่อกี้หลบภัยก็คือคุณครูพูดถึงเต่าก็ก็หลบภัยได้นะคะ ก็คือหลบภัยให้ลูก ก็คืออยู่ในดิน ก็คือใช้ดินเนี่ยปิด แต่ถ้าเป็นคน คนก็สมัยก่อนเราก็หลบภัยได้นะ เราก็ใช้ดินเนี่ยขุดหลุม เขาเรียกหลุมหลบภัยนะคะ เมื่อก่อน อ่ะ ทีนี้แหล่งสัมพันธ์ด้านหลบภัยอย่างเช่นปลาการ์ตูนซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเลนะคะ อันนี้เวลาเมื่อปลาใหญ่ปลาฉลามจะมากินนะคะ จะมาล่าเหยื่อ ปลาการ์ตูนก็จะวิ่งเข้าไปหลบนะคะ ในดอกไม้ทะเลนะคะ เออไม่ใช่วิ่งขอโทษ ว่ายเข้าไปหลบในดอกไม้ทะเลนะคะ ต่อมาปะการังเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำ แน่นอนสัตว์ตัวเล็กๆก็จะเข้าไปหลบภัยในซอกของปะการังนะคะ เพราะว่า สัตว์ใหญ่นะคะไม่สามารถ ที่จะลอดเข้าไปในซอกของปะการังได้จึงทำให้สัตว์เล็กสามารถเข้าไปซ่อนตัวหลบภัยได้นะคะอ่ะต่อมาป่ารกทึบ ป่ารกทึบก็เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ป่าเช่นกันนะคะ อย่างเช่นพวกงูต่างๆ เมื่อเราเข้าไปในป่าเราจะไม่เห็นงูเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจะมีการหลบนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายให้กับตัวเขาเอง รวมไปถึงสัตว์อื่นๆด้วยนะคะ ที่มีกลไกในการหลบภัยของเขา บางคนอาจจะหลบตามโขดหิน บางเอ่อไม่ใช่บางคน ขอครูขอโทษค่ะ บางตัวนะคะ สัตว์บางตัวก็อาจจะหลบภัยในโขดหิน บางตัวอาจจะหลบภัยตามซอกใบไม้ ใต้ใบไม้ บางตัวอาจจะหลบภัยอยู่ในหลุมในรูนะคะ หรือบางตัวอาจจะหลบภัยอยู่บนต้นไม้หรืออยู่บนใบไม้นั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการหลบภัยเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอดนะคะ อ่ะทีนี้จากที่คุณครูได้พูดมาทั้งหมดนะคะ เราก็จะมาสรุปกันนะคะ เราจะมาสรุปกันได้ว่าและความสัมพันธ์นะคะ ในด้านต่างๆเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ความสัมพันธ์นะคะ เด็กๆ ความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ความสัมพันธ์ด้านที่สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารนะคะ ความสัมพันธ์ด้านที่สามนะคะ เป็นความสัมพันธ์ด้านการสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ และความสัมพันธ์ข้อที่สี่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกิฟก็คิดว่านักเรียนน่าจะได้ความรู้แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในด้านต่างๆ ทั้งสี่ด้านนี้แล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูกิฟก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ